แปลงเดิมเนี่ยท่านอาจจะเคยปลูกคะน้า ปั่นเลยเอานี้ใส่เข้าไป 2-3 กระสอบต่อไร่ ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งหมักเอาไว้คลุมเอาไว้ให้น้ำ ให้จุลินทรีย์ นะครับไตรโคเดอร์มาไล่กินเชื้อโรค ให้ซิลิก้านาโนปรับสภาพดินไม่ให้เป็นกรด ให้ไรโซเบียมย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุให้อินทรีย์วัตถุลงไปในดิน ปรับโครงสร้างไม่ให้ดิน แข็งเกินไป ร่วนเกินไป เห็นไหมครับครบเลยหลังจากนั้นท่านก็ปลูกไปที จะปลูกพืชผักตามกรรมวิธีนั่นแหละครับ แต่ไม่ต้องไปใช้ยูเรียไม่ต้องไปใช้สูตร16ไอ้นู่นไอ้นี่รองพื้นไม่ต้อง เอานี่แหละตัวเดียว พอปลูกพืชขึ้นมาท่านก็ค่อยฉีดทางใบ จะเป็นนะทางใบ <coughs> อันต่อมาถ้าเป็นพวกข้าวนาข้าวเนี่ยข้าวโพดเนี่ย หว่านทีเดียวเลย 2-3 กระสอบจบ ครั้งแรกเลยที่เตรียมดินบางคนบอกเตรียมไม่ทันก็หว่านตอนปลูกหว่านตอนไหนก็ได้แต่อย่าไปหว่านตอนใกล้เกี่ยวไม่ได้ผลแน่นอน ไม้ผล ตั้งแต่เริ่มปลูกหลายคนถามเหลือเกิน ปลูกทุเรียนจะใช้ยังไงคือพืชอย่าเอาอะไรไปรองพื้นมันไม่ได้กินอาหารที่รากแก้ว พูนดินขึ้น นิสัยพืชมันหากินตื้นชอบชื้นไม่ชอบแฉะส่วนใหญ่ปลูกบนเนิน แล้วอย่าเอาขี้ไปรองอย่าเอาสารใดๆไปรองเละตายหมด <coughs> ปลูกเสร็จ อย่าไปให้จมอย่าให้เป็นแอ่งน้ำ อันนี้เอา JC633 โรย ห่างจากโคนต้นประมาณสักคืบ2 คืบคุมฟางบางๆรดน้ำก็ซึมลงไปรากก็กิน ที่เหลือก็ฉีดปุ๋ยน้ำจบแล้ว เห็นไหมครับง่ายไหม พอมันโต ตอนทำใบก็เหมือนเดิมแหละครับท่านก็ใส่ไป บำรุงฉีด ง่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน พืชผักสวนครัวตัวนี้ใช้ง่ายมากเพราะมันใช้ตอนไหนก็ได้ อย่าไปใช้ตอนเก็บเกี่ยวพอละ ช่วงเตรียมดินก็ได้ ช่วงบำรุงก็ได้ สะดวกมากเลย และไม่ทำให้พืชน็อกหลายคนถาม พืชกำลังออกดอกใส่ได้ไหมได้สูตรมันต่ำครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมันต่ำไอ้ที่มันสละลูกคือไปใส่สูตรสูง สังเกตเวลาฝนตกไหมครับน้ำฝนมีไนโตรเจนสูงไง 72% ตกมาปั๊บทิ้งลูกหมด เหมือนกันท่านไปใช้สูตร16เสมอสูตร4600ใส่ตอนพืชออกดอกออกลูกจบครับ สละลูกทิ้งหมด อันเนี้ยใส่ได้ตลอดระยะเวลา ไม่ว่าจะเป็นออกดอกเพิ่งโตเพิ่งอะไรมันใส่ได้ตลอด ที่เขาไม่ให้ใช้ก็คือพวกปุ๋ยน้ำช่วงที่พืชบางชนิดออกดอกกำลังผสมเกสรบางชนิด ไม่ใช่ทุกชนิดนะครับ พริกถั่วแตงฉีดไปเถอะเกสรมันแข็งแรง แต่ถ้าพวกลำไยทุเรียนมะม่วงพวกนี้ให้มันผสมเกสรเสร็จก่อนข้าวพวกนี้ ช่วงที่เขาตากดอกข้าวโพดพวกนี้อย่าไปยุ่ง ให้เขาผสมเกสรเสร็จก่อน <coughs> เห็นไหมความสะดวก ดังนั้นช็อตเนี้ยผมมาคุยถึงเรื่องวิธีการใช้มากน้อย บางคนถามมาว่าใส่เท่าไหร่ผมต้องถามก่อนที่ไหน บางภาคปลูก3 รอบมันก็ต้องใส่เยอะ เพราะมันกินเยอะบางภาคปลูกครั้งเดียวก็ใส่น้อยอะฮะ บางที่ดินเหนียวมันก็ต้องใส่เยอะหน่อยอินทรีย์วัตถุบางที่ดินทรายก็ต้องใส่เยอะหน่อยถ้าดินดีอยู่แล้วคุณมีอินทรีย์วัตถุ ตามธรรมชาติช่วยก็ใส่ไม่ต้องเยอะ มากน้อยขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดิน ไม่มีสูตรเป๊ะๆมันไม่ใช่ปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ จะใส่นี่เท่านี้เท่านี้ช้อนไม่ใช่ อยู่ที่สภาพดิน และก็อยู่ที่ชนิดพืชพืชบางชนิดมันกินอาหารเยอะ บางอย่างมันกินอาหารน้อย มันต้องแต่ละพืชไปอีกเห็นไหมครับ แม้กระทั่งบางคนถามเรื่องนาข้าวเนี่ย ผมต้องถามตลอดว่าข้าวพันธุ์อะไรมันมีข้าวหนักข้าวกลางข้าวเบา ข้าวหนักมันกินอาหารเยอะอายุมันยาว ข้าวเบามันก็กินไม่เยอะแต่ต้องเร่งเพราะอายุมันสั้นมันต้องรีบ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วยนะ เอาทีนี้ เทปต่อไปนะผมจะมาคุยเรื่องปุ๋ยน้ำว่ามันใช้ยังไงบ้าง นะ เอาแค่นี้ก่อน ใช้ได้ตลอดใช้เตรียมดินเตรียมหลุมใส่ตอนไหนก็ได้นะโอเคครับ เรามีของง่ายๆแบบนี้สุดยอดและอย่าลืมว่าเป็นปุ๋ยของเราเองใช้เลยนะครับ